ออกจากบ้านเป็นครั้งแรก โอ้ดูทำหน้า
ร้องแล้วไม่ทำหน้าหรอก
จะพาไปเที่ยวไหนบ้างเนี่ย ไปดูห้องนอนผมดีกว่า
โอเคเย้
โอเค
ออกเดินทางก็แบบนี้เลยเหรอพ่อ
ฮะ
ฝนมาแบบนี้เลยเหรอคะพ่อ
ใช่ครับ
โอ้แล้วดูซิผู้โดยสารมีสะกิดด้วย ไปไหนนะเราอะไปไหน จะเฉลยไหมว่าไปไหน ดูชุดผมก็รู้สีเขียวแบบนี้ไปไหนกันใช่ไหมพ่อเขาบอก
พ่อใส่เสื้อแขนสั้นขาสั้น
เขียวทั้งทีมนะคะ แม่ก็เขียว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปไหนกัน แค่ออกจากบ้านฝนก็มาซะแล้ว <laughs> เมฆาจะไปไหนครับ เมฆา เมฆาครับ เรานั่งรถกอล์ฟครั้งแรกใช่ไหมลูก คุณยายก็อยู่ด้วยเห็นไหม ตื่นตาตื่นใจมากครับ น้องเมฆา10 เดือนทำหน้าตาเยเกตลอดเวลา ออกจากบ้านเป็นครั้งแรก โอ้ดูทำหน้า
ร้องแล้วไม่ทำหน้าหรอกร้องแล้ว
โอ้ไปแล้วไปแล้วรถออกแล้วรถออกแล้วโอ้
ร้องแล้ว รถวิ่งแล้วรถวิ่งแล้ว
รถวิ่งแล้วไปแล้วไปแล้วว้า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 วเป็นไงลูกอากาศเย็นแล้วอากาศเย็นแล้วเห็นไหมครับ ว้าว พ่อเอาผ้าห่มมาด้วยเอาผ้าห่มเมฆามาด้วยว้าว
โอ้สนุกจังเลยสนุกจังเลยพี่ก็ขับรถสนุกจังเลยเห็นไหมลูก
เป็นไงเป็นไงเป็นไงตื่นตาตื่นใจไหม
สนุกจังเลยพี่ก็ขับรถสนุกเห็นไหม
อันนี้เรามาเที่ยวเขาใหญ่ลูกครั้งแรกของหนูที่ออกจากบ้านนะ โอเค
โอ้สนุกจังเลย
อ้าวถึงแล้วเหรอ
ยังครับผม
เอาละ
แป๊บเดียวเหรอไม่ต้องเลยสนุกไหมนั่งรถกอล์ฟนั่งรถกอล์ฟลูกอู้ดูข้างหน้าดูข้างหน้าดูข้างหน้า
พี่ก็พาขึ้นแล้วพี่พาขึ้นเขา พี่ก็พาขึ้นเขาแล้ว
เราอยู่กันที่โรงแรมลาบาลิส
ลาบาลิสลาบาลิส
วู้ฮู้ แม่พูดถูกไหมลาบาลิสใช่ไหมครับ อู้ นั่งรถกอล์ฟไปที่พักกันครับพ่ออยู่ข้างหน้า โอ้แม่คาทำท่าแบบว่า
แต่เมื่อกี้เดินขึ้นบันไดมาก็ได้ใช่ไหมใช่ครับผม
แม่พาหนูมาที่ไหนเนี่ย
ถ้างั้นเราก็ไม่ได้นั่งรถสิ
สวัสดีค่ะ ทักทายหน่อยลูกเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วครับ ผมร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยอ่ะพ่อ เด็กอายุเท่าไหร่นะ10 เดือนกว่าเพิ่งออกมาเที่ยวครั้งแรกนะคะปกติไปโรงพยาบาลกับบ้านร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยดูชี้ใครร้องไห้ขี้มูกโป่ง
10 เดือน
วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ลาบาริสลาบาริสพ่อลาบาริส ลาบาริสเขาใหญ่เย้
เย้
เดี๋ยวช่วยแม่ทำอาหารกินหน่อยเย้หน้าผมไหม
ผมจะพาไปเที่ยวไหนบ้างเนี่ยไปดูห้องนอนผมดีกว่า
โอเคเย้
โอเคไป
บิว อารมณ์นะครับเมื่อกี้ร้องไห้นะครับไม่หยุดเลยมาเรามาดูห้องกันไป
let's go ผมนำไปเลย
ทางไหนที่ไหนนะลูกทางนี้
นู่นห้องอยู่ตรงนู่น
ชั้นล่างจะเป็นห้องน้องชายนะคะวันนี้เรามากัน2ครอบครัวคือน้องชายเป้แล้วก็เป้ด้วย
โอ้ดูที่วิวที่ผมเห็น
โอ้สวยจังเลยลูก วันนี้แม่คาออกนอกบ้านครั้งแรกนะลูกเนาะตื่นเต้นเนาะร้องไห้ใหญ่เลยเนาะโอเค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 ไปดูห้องเรากันไป
ไป
ไป ห้องเราอยู่ชั้น2ห้องน้องเลอาอยู่ชั้นล่างสุดนะคะ
ห้องเพื่อนเลอาร์มใช่น้องเนี่ย
เอาเหรอเพื่อนเลอา
เนอะไหมคะเนอะ
เอ้ายายเปิดประตูรอเอ้าเรามาเดินเข้าห้องกันดีกว่า
อ่ะเดินให้น้องเดินน้องเดิน
ไป ลูกไปเดินกัน
นี่เลอาอยู่ข้างล่างนะครับเป็นสระว่ายน้ำละ
เก่ง เก่งจังเลยไปดูสระว่ายน้ำกันเหรอ
ไปไปเร็ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็ค่อยตามไป
เก่งจังเลยค่ะ
มาเร็วลูกมามาเร็วมา
เก่งจังเลยค่ะเมคา
เข้าห้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปที่อื่น
อ๋อเมคาจะไปเที่ยวเหรอคะไม่เข้าห้องเหรอคะลูกไม่เข้าห้องเหรอคะ
มาเร็ว พาท่านผู้ชมไปดูห้องก่อนพาท่านผู้ชมไปดูห้องก่อนไปกับแม่ก่อนนะ
ดูห้องก่อนไหมคะ มาไหมมาไหมเที่ยวก่อนไหมคะ
ไปกับแม่ก่อนนะ ไปกับแม่ก่อนนะห้องเราทางนี้ตรงนั้นห้องคนอื่นลูก
จะไปเที่ยวจะไปเที่ยว
ห้องเราเบอร์นี่ตองสองเลย
ตองสองด้วยลูกซื้อ
จะไปเลยจะไป
หวยสวยเอ็มสลัจะ
ข้างนอกเหรอคะลูกไม่เข้าบ้านเหรอไม่เข้าห้องเหรอคะ
ไปลูกไป ไปก็ได้ครับยายครับโอ้
มาดี เก่งจังเลยค่ะ
มาดูห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับลูก
พ่อไปละ
เอาพ่อไปละไม่รอลูกเลย
ไปห้องน้ำ ไปพ่อไปแล้วเหรอไปอ่ะ
ห้องน้ำเราเป็นอย่างนี้ค่ะก็คือแม่เป้เองก็คือขอบอกว่าเราจะมี
ยายปิดประตูนะคะ
baby มาด้วยเขาก็จะมีตัว baby cot โอ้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 แม่อยู่นี่แม่นี่เอามา โอ้ปะปะปะ
อาบน้ำแบบซีทรูกันเลยนะครับเนี่ย
ปะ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 โอ้ปะปะอ่ะ แม่เป้ก็บอกขออุปกรณ์สำหรับน้องเล็กด้วยนะคะก็มี baby cot มีอะไรให้เนาะ อย่างนี้นะคะห้องมันไม่ใช่ว่า see-through ซะทีเดียวอ่ะเราก็สามารถดึงในตรงนี้ลงมาได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมากันแบบสองคนอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องเอา ลง ด้วยมีกระจกอยู่ตรงนี้ด้วย
น้ำอุ่นก็โอเค
อารมณ์ดีแล้วนะ ห้องเราเนื่องจากว่าเอาแบบไม่ได้จัดแจงอะไรนะคะมาถึงก็วางของกันเต็มข้างล่างมายายนอนยายก็จะเห็นคนที่อาบน้ำจากมุมนี้ ป่าเดี๋ยวเราก็จะมีอะไรลงมาปิดนะ ตอนนี้ที่นอนยายเป็นอะไรไปแล้วครับพ่อเป็นที่
โอเค เป็นที่นอนของเล่นผมไปแล้วครับเนี่ย
ของเล่นของเล่นผมไปหมดแล้วนะครับเสร็จแล้วมาตรงนี้ มาดูบาลคอนี่หน่อย โอ
โอ้
มีตรง้นี้ด้วย
เราก็จะเห็น
นี่เราลูก
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ จริงเหรอพ่อ
ใช่นั่นไงร้านกาแฟน่ะ
ไหนจิไหนจิ โอ้แฮปปี้คาเฟ่ แม่มาที่นี่2 รอบแล้วนะพ่อเนาะไม่เคยได้นั่งร้านกาแฟร้านนี้เลย เพราะว่าคนเยอะตลอดนะ วันนี้เรามาถึงนะคะฝนเพิ่งหยุดตกไปอากาศดีมากเขียวชอุ่มแล้วก็อากาศเย็นๆนิดนึงนะ อุ้ยมีที่นั่งนี้ด้วยนั่งนี้ไหมลูกนั่งไหมมานั่งกับแม่นะนั่งจินั่งจิมันจะหักไหมนะมันจะหักไหมนะโอ้ อู้ อู้ชอบไหมลูก อู้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันคืออะไรอ่ะ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เสียงพี่เบิร์ด
อู้เสียงพี่เบิร์ด ว้าว จุดนี้นั่งนานไม่ได้นะครับเพราะเราต้องพาท่านผู้ชมยิ้ม หมุน เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปทัวร์ชั้น2นะลูกนะโอเคพ่อเราไซส์ห้องเรามาเรียกชื่อไซส์ว่าอะไรนะ
อะไรดูเพกดูเพก
อะไร duplex ปะคือมันจะมีความแตกต่างจากห้องอื่นก็คือมีชั้น2
อันนี้ไม่ต้องปอกให้ไม่ปอกเลยเนี่ย
เอ้า
ทุกอันมันก็ปอกให้อันนี้ไม่ปอกให้กล่องนี้
ไปเราไปดูชั้น2กัน นำไปก่อนแล้วครับนำไปก่อนแล้ว ชั้น2ขึ้นไปก็เจอเตียงเลยเหรอครับ
นอนตรงนี้เลย
ของยายนอนชั้นล่าง
ไม่ชอบนอนตรงนั้นเลยเหรอ
อุ้ยมีที่คานเล่นของแม่ค้าด้วยอ่ะแม่มาดูแล้ว
นั่นไงเราไม่ต้องเอาเสื้อผ้ามาเอาไม่ต้องเอาผ้าห่มมา
คุณพ่อสาวที่ลองคานมาโรงแรมลาบาริสเขาจัดให้ที่รองคานที่นั่ง เข้าที่นอนไหมคะวันนี้ครับดูดีจังเลยลูก
โอ้ดีจัง
โอ้ดีจังเลยค่ะ ยายคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายผมอยู่ชั้น 2
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายเลยค่ะบ๊ายบายยายแล้วบ๊ายบาย
ยายบอก
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายอยู่ชั้น 2แล้วชั้น2 แล้ว
บ๊ายบายค่ะ
เมคามีอะไรจะพูดปิดท้ายไหมครับสำหรับการรีวิวห้องวันนี้
เดี๋ยวผมจะไปดูสระว่ายน้ำครับ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกัน้
เย
จึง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 ลูกไม่มีอารมณ์เลย ตรงอุโมงค์เข้ามาสวยมากเลยเดี๋ยว่ค่อยไปตามถ่ายทีหลัง
ใช พรุ่งนี้ก็มีเนาะ ไปไหนกัน
เราจะไปกิน afternoon tea ริมสระน้ำกันครับไปเร็ว
ไป
ไม่คาวอะไรลูก
อืม โอ้ทำน่าสงสัยอีกแล้ว
ตัวแย่ของคุณผู้หญิงเป็นลิ้นจี่ราสเบอร์รี่นะคะ
ผมกินไม่ ได้ค่ะ
ถ้าตัวนี้จะเป็น signature ของลาบาริสนะคะ
อ๋อ
อ้าว
มันเป็นลิ้นจี่ผสมราสเบอร์รี่
ใช่ค่
ค่ะ
อีกอันคืออะไรนะครับ
ะ ตัวนี้จะเป็นรสมิ้นท์นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ TWG ค่ะ
งั้นเอาอันนู้นดีกว่า
ข้าวพ่อกับแม่กิน afternoon tea
นี่ครับ Afternoon tea ของพ่อกับแม่แล้วก็
ผมหิวมาก เดี๋ยวแม่ทำให้ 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 เดี๋ยวแม่ทำให้นะครับมัมครับมัมครับอ๋อจะกินเองตลอดเลยครับหนุ่มน้อยรายนี้องงำ
นะคะจะเอาไหนดีครับระหว่างช็อกโกแลตว้าบ
แล้วระวังลูกระวังอย่าเข้าไปลึกมากอย่าเข้าไปลึกมากมันนี่แม่ป้อนหน่อยแม่ป้อนนี่ เมฆา วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว พ่อดูบรรยากาศไดไอซ์ทุกฝั่งหนูดิ ฉันรู้สึกฉันอยู่ในป่าหิมพานต์ อย่าแกล้งแม่อย่า ผมจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วเหรอลูก คุณยายเป็นไงคะ วันนี้มาเที่ยวกับหลาน
สนุกค่ะ
สนุกเหรอ
จ้าสนุกค่ะ
คุณยายไม่เห็นเล่นลงเล่นน้ำกับเลอาเลย
โอ้โหไม่ไหวแล้วค่ะหนาวแค่นั่งรอนี่ก็แย่แล้ว
หนาวใช่ไหมคะ
นั่งรอนี่ก็ปวดท้องฉี่ไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยท้องฟ้า โอ้ดูคุณยายคือคืนมาก ไม่ได้เที่ยวหลังโควิดนานมากนะคะ
ค่ะอัดอั้นค่ะ
ตายแล้วค่ะ อัดอั้นกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วค่ะ
อัดอั้นค่ะอยู่บ้านทำงานอย่างเดียว อุ้ยตรงนั้นก็สวย
อุ้ยแม่มันมีที่เล่นด้วยนะนี่ มันมีที่เล่นด้วยนี่
ไม่เอาไม่ได้ มันเปียก
มันมีที่เล่นของเด็กด้วย
ของเด็กให้เด็กก็เล่น
อ้าวลูกหาย
ไปสองมันเข็นอย่างเลยเดี๋ยวรอ
ใช่นี่คือโรงแรมลาเบลิสนะคะ เมื่อกี้เราไปกิน afternoon tea มา ตอนนี้เรากำลังจะกลับเดินกลับที่พักกันแล้ว แม่ค้าอยู่ไหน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  ไป กลับที่พักกันลูก ไปกินข้าวเย็นกัน ดูหน้าผมด้วย
ผมไม่ร่วมเลยอ่ะ
ไหมคะ เห็นเก้าอี้แล้วจะทำหน้ายังไง
เมคาคะ เมคาลูก
ผมโดนจองจำอีกแล้วเหรอครับ นิดหน่อยนะลูกนะ
มานั่งกันตรงนั้นดูเลยอาก็นั่งเต็มเลยอาก็นั่งเต็มเก้าอี้เลยลูก
โอ้ ตัวเล็กนอนอยู่ในนั้นนี่แม่ถ่ายจากชั้น2เมื่อคืนแม่รู้สึกผิดมากค่ะ ให้ลูกกินมันบดเห็ดทรัฟเฟิล แล้วคือเหมือน เมคาเขายัง มีอาการเหมือนแพ้หรือท้องปั่นป่วนไม่แน่ใจ แพ้ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าถ้าแพ้มันก็ต้องมีผื่นขึ้นหรือว่าไง ท้องเขาน่าจะยังไม่รับ เพราะว่าเมคายังกินนมนูทามิเจนเนาะ เป็นนมทางการแพทย์ เพราะว่านมปกติเขากินแล้วท้องเขาไม่รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้วกใหญ่เลย แล้วกว่าจะนอนร้องไห้ เลยนอนกันดึกเมื่อคืนตีหนึ่ง ตอนนี้ประมาณเกือบใกล้ๆจะ7 โมงละ ว่าไงลูก Good morning เป็นไงครับคนเก่ง เขายังชั่วหรือยังลูก เมื่อคืนแม่ขอโทษนะ แล้วเมคาขอกินทำไมล่ะลูก หม่อมหม่ำหม่ำหม่ำชี้ตบโต๊ะอีกต่างหากว่าจะกิน โอ้ แล้วแม่ขอโทษนะ เมื่อคืนมวนท้องใช่ไหม ท้องหนูไม่รับมันบดเห็ดทรัฟเฟิลเหรอลูก อ๋อ โอ้ เมื่อคืนร้องไห้น่าสงสารมากเลยค่ะตัวเล็ก ก็ยุ่งกันใหญ่เลยคราวนี้ตกตอนแรกเรานอนกันอยู่ข้างบนชั้น2แล้วคือเหมือนกับว่า เมคาขี้ร้อน แล้วเห็นผดขึ้นเราก็นึกว่าเอ๊ะผดขึ้นเพราะแพ้หรือเปล่าจ้ะลูก แต่ไม่ใช่ว่าเขาร้อนก็เลยย้ายมานอนข้างล่างกัน เออ อารมณ์ดีแล้ว เออ ห้องก็จะรกประมาณนี้นะคะ อันนี้ที่เล่นเมคาค่ะ เมคาใช้พื้นที่ ห้องที่ลาบาริสอย่างคุ้มค่ามากไปทุกอนูทุกซอกนะคะ Good morning หม่ำหม่ำนมไหมครับลูก หม่ำหม่ำนมไหม หม่ำหม่ำไหม ชี้เลย ชี้เลย มิ้วไหม หม่ำหม่ำโอเค พ่อครับ ลูกหม่ำหม่ำเมื่อกี้แม่บอกว่าเอาไหม บอกเอาหม่ำหม่ำ หม่ำหม่ำหม่ำโอเค เมื่อวานอ้วกแตกอ้วกแตในท้องไม่มีอะไรเหลือแล้ว กินนมไปตอนประมาณตีสี่เนาะ หิวแล้วใช่ไหมครับ หม่ำครับพ่อ งั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปกันตอนที่จะไปกินเบรคฟาสต์แล้วนะ เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนนะครับ เจอกันครับ บรรยากาศดีมากๆ สุดยอดเลยเช้านี้ ว่าไงลูก ทำไมทำหน้างั้น หัวเขียวอ่ะ ไปไหนก็ล้มฟาดตลอดเลยเราอ่ะ สะดุดตลอดเลย
ผมเป็นแมงวันนะ
กินข้าวเช้ากันอยู่ครับตอนนี้
เอาเดี๋ยวนมนมนม
จะกินนมพ่อฮะ ผมจะกินนม
เดี๋ยวก่อน
ข้าวเคอผมไม่สน ผมกินแต่ขนม เอาน้ำให้เขาก่อน อยู่น้ำไหมลูก อยู่น้ำไหม ให้พ่อเอาน้ำให้ จานอย่าเพิ่งให้ลูกจับนะ เมื่อกี้มันหล่นพื้น เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ลูกไปไหนนะ นะ อยู่ตรงนั้นเห็นพ่อเขาแล้ว ทำอะไรอยู่ครับ โอ้ โอ้ทำอะไรอยู่ครับ คนอื่นกินข้าวกันผมมาเดินครับ
เดินบันไดครับ
เดินบันไดครับ มาดูเด็ก10 เดือน เดินบันไดกันครับ โอ้ยกครับ โอ้ โอ้โห ถ้าไม่นับหน้าผากนี่แพ้ผมผ่านมาเยอะ
ไป
เก่งจังเลยโลกเอ้ย
เสร็จแล้วทุกคนอยู่นู่น
ทุกคนอยู่นู่น เราอยู่ในท่ามกลาง เขาเรียกอะไรนะเนี่ยเสาว่ายน้ำสีเขียวเหรอเขียว
ใช่สระมรกต
ค่อยๆเดินมาลูกไปเอาเดินลงบันไดทำไงเนี่ยเดี๋ยวแม่ไปอยู่รอตรงนี้ไง
จะเดินลงได้ไหม
เดี๋ยวแม่มารอตรงนี้เนี่ย ไหน ค่อยๆเดินนะลูกนะ
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยพ่อดีๆนะเขียวเขียวตรงนั้นยังไม่หายเลยนะโอ้ย โอ้ยผมยังฝึกเดินลงไม่ได้ครับผมได้แต่ถลาย เฮ้ยแม่เสียวโอ้ย โอ้ย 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 จบการโชว์เดินขึ้นลงบันได เพียงเท่านี้ ซ่าของผมความซ่าของผม
เดินพาแม่เองไป
เห็นสาวไม่ได้เดินทักทายทั่ว
เดินหาแม่เอง
ดูยิ้มหวาน ยิ้มหวานโอ้ ผมออกจากบ้านครั้งแรกก็ไม่เบาเลยนะครับลูกเหมือนพ่อเขาเลยไม่เบาน้ำหนัก
เดี๋ยวโดน เดินมาหาแม่
ไปมาเดินมาหาแม่เร็วเดินมาหาแม่มา
เดินเองเดินเอง
ค่อยๆนะลูกมาค่อยๆเดินมาเอาปล่อยมือปล่อยมือมา ไม่ล้มนะลูกนะเดินมาหาแม่มา เร็วๆมาลูกมา เดินไหมมาหาแม่ไหมครับมาหาแม่ไหมมาหาแม่ไหม ค่อยๆนะลูกนะ เอายังกลัวยังกลัว
เออ นู่นนู่นนู่น ไม่เดินเองอ่ะ ไม่เดินเองอ่ะครับ
อะทำท่าดูอะไร อ่ะผมดูอะไรอ่ะผมดูอะไร
มาแดง
ผมดูอะไรผมดูอะไรอะลูก ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย ผมชอบเหรอลูกผมชอบเหรอ
ไม่บอกจะได้ชุดมาเปลี่ยนเลยแล้วอ่ะ
ไหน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 อ่ะ ผมเล่นน้ำพุแล้วผมจะเล่นอ้าวไปเนี่ยไปทางไหนเนี่ย
แม่เล่นกลางแดดไม่ดีนะ
อ้าวปล่อยมือแม่เหรอลูก สนุกเขาแหละสนุกเขาอะ เมื่อกี้เดินดุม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 มาเลยนะ
แดดมันร้อนนะแม่ระวังนะ
น้ำเย็นนะเนี่ย เอาไปไปไป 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 เอายังอ่ะเปียกมาแล้วอ่ะเอายังอ่ะ เอาทำหน้า เซ็กซี่บอยทำอะไรลูก โอ้ sexy boy และ sexy boy เออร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 อ เมื่อกี้น้องเมคาเล่นน้ำพุเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ หลับค่ะ นมก็กินไม่หมด ส่วนแม่เป้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเนาะพ่อกับแม่ ยายอิ่มแล้ว ยายอิ่มแล้วยายต่อยยกไหม
ยายอิ่มแล้ว ยายอิ่มแล้วไม่ไหวแล้วค่ะแน่นแล้วค่ะ
ยายต่อยยกไหม ครอบครัวเลอาเขาไปเรียบร้อยแล้วยังไม่เสร็จยังไม่ถึงไหนยังนั่งกินอยู่อาทานเลยหน่อยไม่รู้ เนี่ยค่ะ เวลากินของ พ่อแม่ เอาครับ เด็กชายสุภพงศ์ ต้องกลับแล้วนะครับเอาไม่ใช่กลับจากนะเดี๋ยวไปแวะ ไปไหนครับ บอกทุกคนหน่อยชี้ไปแวะไหน ไปแวะอะไรก็ไม่รู้ น้าบูมจะพาไป เย่เย่เย่ คุณพ่อผู้ทรหด จะสไลด์ลงแล้วคุณแม่ลงยังไงเนี่ย คุณแม่จะสไลด์ลงไปด้วยแล้วเนี่ยนะ เขาบอกให้รีบไปดู
ยิ้มให้เดี๋ยวนะ
เร็ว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 
มีอะไรอ่ะ
โอ้อุลังอุตังลูก เพื่อนพ่อลูก
นะ มาดูรูปนู่น
ตัวใหญ่มากเลยดูดิ
เหมือนตุ๊กตาเลยเร็ว
ตัวใหญ่มากเลยลูก แม่ค่ะพ่อกลางร่มให้ปิดลูกแสบตา เอา เหมือนในทีวีเลยอ่ะลูก โอ
จับมือด้วย
้ โอ้ผมก็โอ้พ่อถึงขั้นยกให้
จับมือด้วย
แล้วทักทายกัน
สวัสดีครับ
พูดภาษาเร็วลูก
สวัสดีครับ
พูดภาษาอะไร ทำหน้างง
เบิร์ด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 
มา อ้าวใกล้ชิดใกล้ชิดมากใกล้ชิดมาก
ไม่กัดมือนะ
ใกล้ชิดมากลูกท่านผู้ชมมี2ท่านแล้วครับตอนนี้
มาชมกันเองอ่ะดูนก
ชมกันเองเหรอลูกพี่เบิร์ดอยู่นี่ พี่เบิร์ดอยู่นี่
เห็นยังเห็นนกยัง
พี่เบิร์ดอยู่นี่โอ้ยสดใสเหลือเกินนะครับพี่เบิร์ด มาครับ เมคาและเลอา ทำไมเมคาต้องขมวดคิ้วตลอดล่ะลูก เครียดเหรอครับเครียดเหรอครับ พ่อลูกทำอะไรกันครับ ดูอะไรกันเนี่ย
ดูเม่นนะครับ
แม่นเหรอ
เม่นใช่
ไหนอะ โอ้ย เคยเห็นแต่ในหนังการ์ตูน โอ้ my god มันจะพ่นเขียอ้าแม่กลัว อ้าแม่กลัว
เออ อ๋อ เออเออเออ
กลัวลิ้นมันอะ
ไม่ต้องกลัว นกก็คือนกแล้วเลย
พี่ยีราฟ3ตัวแล้วจ้า มาเงียวเงียวเงียว แม่คะกลัวพี่ยีราฟ ร้องงองแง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 งลูกมาดูคนทำงานแล้วเครียด
ได้ ได้มันเป็นเขาอะมันคัน หืม กินยาเออกินยา
แม่คะแม่คะไม่ต้องเครียดอย่างนั้นนะลูกไม่ใช่ไปถึงบ้านเอาหัวเคก ไม่เอานะพฤติกรรมเลียนแบบไม่เอาแม่กลัว ตัวอะไรครับลูก น่ารักจังเลยอ่ะลูก น่ารักอ่ะตัวเท่าเมคาเลยอ่ะ
หนูที่บ้านตัวเท่านี้ลูก
เมคาเพื่อนหนูป่ะลูก เมคาจ้องใหญ่เลย
เนี่ยหนูตัวเท่านี้ที่บ้านเราอะ
น่ารักจังอ่ะลูก พ่อตัวอะไร จิงโจ้เหรอ
หนูตัวเท่านี้เลยที่บ้านเราอะ
เออ มันมีกระเป๋าข้างหน้าไหม
มียังไงมีกระเป๋ามีตัวกระเป๋าด้วย
ไหนอะ
จิงโจ้ครับ
เออ
เออแม่ค้ามีกระเป๋าข้างหน้าไหม
ใช่เหรอนั่นกระเป๋าเหรอนั่นมันออกโอ้
แม่ค้ามีกระเป๋าข้างหน้าไหม มีกระเป๋าข้างหน้าไหมโอ้นี่หาวอย่างเดียวกลางค่ำกลางคืนไม่นอน สวัสดีค่ะพี่จิงโจ้ พี่มีกระเป๋าหนูขอล้วงกระเป๋าพี่ได้ไหมคะตัวนี้นะคะวอลลาบี
นี่ไงลูกนี่ไงมันมีท้องอยู่ของมันแล้ว
เป็นสัตว์สายพันธุ์แมโครพอดและสัตว์พื้นเมืองเฮ้ยมี
นั่นไงลูกมันออกมาแล้วบูปูเป้ นี่ลูกมันออกมาจากท้องแล้วนั่นไงนั่นไง
ลูกมันอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ โอ้เนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
ลูกมันออกมาแล้ว โอ้ลูกมันออกมาแล้วแม่ว่าแล้วนะนี่ไง
อ๋อ มีลูกออกมาด้วยอ่ะอยู่อ้าวทำไมมันเหมือนจิงโจ้เลยมันมีกระเป๋าข้างหน้า
น่ารักจังเลย นี่ไง นี่ไงลูกมันออกมาแล้วบูม
วอลลาบีมีทั้งหมด11สายพันธุ์
บูมมาดูสิน่ารักจังเลยอ่ะลูกมันออกมาแล้ว
โอ้ นึกว่าจิงโจ้มันคือวอลลาบีโอ้วอลลาบีคืออะไรแล้วก็ไม่ค่อยรู้หรอกค่ะแต่รู้แต่ว่ามันม
เหรอ นี่ไงนี่ไง
ี
นี่ไงนี่ไงดูดิมันออกมาแล้ว
ลูกออกมา มีเบบีออกมา
เออว่าแล้วทำไมมันอย่างไง
กลับภาพมาที่มาดูลูกแม่
หาเนี่ย
ไอ้นี่ตอนนั้นนั่นมัน
ยิ้มให้แม่หน่อยยิ้มให้แม่หน่อยยิ้มให้แม่หน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
แม่
ไหนแม่นะ